ข้าวมันไก่ผลไม้ คุณวิพัฒน์ขนมจีนน้ำยา แม่เล็กนมตุ้ยแกงเขียวหวานขนม
พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา วาจาจะมัจจุจะอธิวัตตันติปานิโน ทัตติเย
เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏ
ามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสร
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒา
โยมก็ถวายภัตตาหารเลยนะโยมนะ ได้เวลาแล้วนะสมควรได้เวลา
เป็นไงครับเห็นว่าสงสัยตัวเลขกันเหรอครับ
เห็นเลขมงคลอยู่ค่ะ สงสัยอยู่ค่ะ ว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคค่ะ
สงสัยว่าไงครับว่าเลขมาจากไหนหรือยังไงครับ
ใช่สงสัยว่าเลขมาจากไหน แล้วแบบคือทุกคนเห็นคล้ายๆกันทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นเลขอะไรครับผม
บอกได้เหรอคะ
ได้ครับ
เจ็ดหนึ่งค่ะ
อ๋อครับผมโอเคครับขอให้โชคดีครับ
เห็นบอกสงสัยตรงนั้นอ่ะที่ที่มีภาพเจ็ดเอ็ดเจ็ดเลขเจ็ดเอ็ดยังไงพี่
สงสัยว่าเลขเจ็ดหนึ่งมาจากไหน
อ๋อมาจากไหนใช่ไหมไอพี่เป็นคนให้โชคบ่อยไหมเหรอที่เนี่ย
ได้บ่อย
อ๋อและและเห็นตรงนี้แล้วเป็นมงคลไหมพี่
เป็นมงคลเลยงวดนี้ว่าจะเอาไปเสี่ยงโชค
อ๋อ
พอดีวันนี้มาร่วม เป็นโรงทานน้ำแดงด้วย
อืมเป็นโรงทานด้วยใช่ไหมพี่ โรงทานเยอะไหมวันนี้เอาไปกี่ร้อยถ้วย
ประมาณห้าร้อยแต่ว่าไม่ถึง
ครับครับพี่ขอบคุณครับ พี่แล้ววันนี้มงเลขมงคลไหมครับพี่เห็นอย่างเงี้ย
โอ้
สงสัยสงสัยไหมพี่สงสัยไหม
ฮะ
สงสัยไหม
สงสัย
อืมเลขมงคลนี่สงสัยว่าคืออะไรป่ะพี่
อธิบายเลยค่ะ
ฮะ
อธิบายเลยค่ะคืออะไร
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อพ่อสมเด็จพระสังฆราชค่ะ
อ๋อไม่แน่ใจอะพี่ แต่ว่าสงสัยเหมือนกันใช่ว่าเลขอะไรอะไรอย่างนี้ครับพี่ ครับ ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นภาพอดีตเจ้าวาด วัดบึงบาประภาสวัตนะครับ ท่านเป็นเจ้าวาดมานานแล้วครับจนได้ตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็ที่เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอถึงสอง สองถึงสามองค์ ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเอ้ยเจ้านะเป็นเจ้าวาดวัดบึงบา แล้วก็ท่านเกษียณไป โดยมีพระครูสุจิตรัตนากรขึ้นมารับตำแหน่งแทนและท่านถึงแก่มรณกรรมในก่อนที่จะถึงมรณกรรมนั้น ท่านได้รับตำแหน่ง พระมหากรุณาธิคุณ เป็นท่านเจ้าคุณเมตตาวิหารี ลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดของจังหวัด ครับ ของประเทศของประเทศ
อ๋อ
ครับท่านได้มาท่านจะเห็นว่าเลขเจ็ดสิบเอ็ดนี้ ในขณะที่ท่านป่วย แล้วก็กำลังจะมรณภาพนั้นท่านได้รับตำแหน่งท่านเจ้าคุณก่อน
อืม
แล้วก็มรณภาพในขณะที่รับตำแหน่ง เจ้าคุณ
อ๋อ เขาเลยสงสัย
เมตตาวิหารี
เขาเลยสงสัยว่าเลขเจ็ดสิบเอ็ดนี้ขึ้นมาที่เป็นที่มาได้ยังไง
ครับเจ็ดสิบเอ็ดนี้ก็คือลำดับที่ที่ท่านได้รับ
ครับ ครับผม โอเคครับ
ลำดับเจ้าคุณ